You should take it slow.
สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่อง Teetee Channel นะครับเรานี้เราก็กลับมากับ Minecraft อี พี ห้า ใช่ไหมอืมจำไม่ได้นะ อ่า อี พี ห้า แล้วนะครับผม อ่า ผมผมผมจำไม่ได้นะ ก็ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม อ่ะ วันนี้นะผมจะมา อี พี นี้เรามากับ มาคนเดียว โอเค วันนี้เราจะมาทำวันนี้เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้คลิปเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่าให้เสียเวลา อันดับแรกทำฟาร์มเราก็ต้องมีพลั่ว พลั่วไปไหน ไม่มีพลั่วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ พลั่วติดตัวอยู่นี่ไง เออทำไมไม่เห็น โอเค อันดับต่อไปเราก็ทำการนี่ หาสถานที่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปทำอะไรนะ ไอ้ถังน้ำก่อน โอ้ ผมก็ไม่ได้เล่นมาเล่นนานเลยนะ โอเคไง เหล็ก เอ้ยเดี๋ยว มีถังน้ำไหมนี่ไง มีอยู่ โอเค ปึ๊บ วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวนะ เนื่องจากผม อ่า ถ้าวันนี้มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ พอดีว่าผม cast อยู่บนรถนะ cast ใช่แล้วผม cast อยู่บนรถนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทำไมบนนั้นเป็นอย่างนั้นน่ะ เอ้ยเดี๋ยว ผมไม่ได้มาเล่นนาน ไม่ได้มาดู เออ เดี๋ยว เราจะสร้างแบบไหนดี ผมจะสร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน เป็นแบบให้เหมือน เราจะสร้างฟาร์มนะ เราสร้างฟาร์มเพิ่มจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ผมจะสร้างแบบยังไงดีแบบเดียวกันกับ เอ็น พี ซี แล้ว แบบเดียวกัน ผมสร้างแบบนี้แล้วกันนี่ ผมสร้างแบบนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละ ผมสร้างแบบนี้ ผมสร้างแบบนี้แล้วกันนะเนี่ย ให้มันเหมือน เอ็น พี ซี โอเค โอเค ตอนนี้ท็อตเต็มบ้านผมเลยนะ กลัว monster โอเค ผมไม่เอาไว้หน้าบ้านแล้วกัน ผมจะไว้หลังบ้านดีไหม หลังบ้านก็ดีนะ แต่ก่อนอื่นผมขอเคลียร์แถวนี้ก่อน ไม่มีพลั่วอ่ะงั้น ใช้มือนี่แหละ มือแค่มือนี่ก็ขุดเร็วอยู่ ใช้พลั่วทำไมเปลือง เนาะ <laughs> เดี๋ยวขอเวลาขุดก่อนนะครับผม แทนแทนขุดเสร็จแล้ว โอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวบักเมื่อกี้ เมื่อกี้มันปุ่มมันหลุอันนี้ นะ โอเค เดี๋ยว เราจะทำโต๊ะแก้แหละ เดี๋ยวแล้วก็ ผมจะวางแบบทำแบบแบบเดียวกันกับ เอ็น พี ซี นะ แต่ก่อนอื่นผมว่ามันใช้บล็อกพลั่วนั่นแหละ เออใช้พลั่วแหละ เออ ดีละขี้เกียจเพราะต้องมาขุดอีก เอ่อพวกอยู่ไหน ไม่มีงั้น คราฟมาแล้วกัน อืม ติ๊ก โอเค ถ้าผมเล่นผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนะครับผม อ่ะ เอาแบบนี้เลย ให้มันง่ายๆ ปึ๊บ โอเค แล้วก็สติ๊กเก็บ แล้วก็นี้เก็บ ปึ๊บ โอเค โอเค เดี๋ยวผมเอาดินเก็บด้วยกัน เดี๋ยวของเต็ม โอเค ไป ฟาร์มกันเลย โอ้ย ถอดแมสดีกว่า ไม่ต้องสงสัยนะ กินทุเรียนเหม็นก็เลยใส่แมส ไม่รู้ใส่ไปเพื่ออะไร โอเค เดี๋ยวมาต่อกันครับผม เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้สักหนึ่งกี่บล็อกดีห้าบล็อกกันหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ ห้าไปตรงนี้ปึ๊บ ก็เราก็วางน้ำไปปึ๊บ ขอเวลาไปเอาน้ำก่อนนะครับผม โอเคนะเราเหลือบล็อกเดียวก็คือบล็อกตรงนี้นะนะแต่ก่อนอื่น คือผมวิ่งนะหลอดอาหารก็เลยลด โอเคเดี๋ยวไปเอาอาหารมาด้วยเผื่อทำฟาร์มแล้วหิว ปึ๊บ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  แอปเปิลแอปเปิลเอา อะไรดีอะ แอปเปิลไปกิน มีแค่นี้เหรอ เอาเมล็ดไปสักส่วนหนึ่งด้วยกันอะ แครอทมันฝรั่ง ข้าวด้วยโอเค ขอจัดของแป๊บเป็นคนมีระเบียบ <laughs> คือผมคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมผมเป็นคนมีระเบียบโอเค ไปเดี๋ยวไปทำทำกันต่อเลยไปเดี๋ยวกินด้วย โอเค เดี๋ยวหมดค่อยไปขโมยจาก เอ็น พี ซี มา โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย อ้าวฝนตก โอเคเสร็จแล้ว เราก็ทำการ ปึ๊บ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 
เบนอยู่ไหม
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่ะ
กลับ
เดี๋ยวเราจะ เอาเป็น
แก
อาซีด
กลับ
ข้าว
น้องเองพี่พี่ก็เห็น
อ่ะเบสิกเลย
กับเพื่อนมันต้องใช้
แล้วก็ ต่อไปเราจะมาทำ ฟาร์มแครอทนะ ปึ๊บหนึ่งสอง ทำขุดตรงนี้โอเค โอเคเราได้แล้วอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวจะทำการใส่เอาแครอทไปเลย อันนี้เป็นฟาร์มแครอท ปึ๊บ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 โอเค ต่อไปก็เป็น ฟาร์มอันนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ ทำทำเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเคผมรู้สึกว่าตอนนี้มันจะกลางคืนแล้วเดี๋ยวผมไปนอนเลยแล้วกัน ไปไปไป ไปนอนกันเลยโอ้ยหิวด้วย เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเลยนะเพราะว่าตอนนี้หลอดอาหารลดไปสองหลอดนะ
ยัง <laughs> ในพา
โอ้โห เดี๋ยวเราเอาเอา นี่ไงมีเนื้อ ปุ๊บเอาไปมีอะไรอีกนะ ลืมไม่ได้เล่นนานมีแค่อันนี้กินได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูสิ
น้ำจอยได้ผ่า
อ๋อนี่กิน
ผ่าท้อง
อ๋อนี่ก็ปลูกได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ผ่าท้องออก
อันนี้ปลูกได้หรือเปล่านะผมลืมนะไม่ได้เล่นนาน ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่โอเคไปเดี๋ยวต่อกันเลย เออเออไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวลืมกินอันนี้ โอเคไปต่อกันเลย โอเคตอนนี้เราทำฟาร์มทั้งเซียนเสร็จแล้วนะ คือถ้าผมทำอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะต้องทำการ ไปเอาเมล็ดต่อนะครับผมหรือขโมยอะไร นะไปไปเดี๋ยวไปเอากันเลยอยู่ตรงนั้นแหละไป โอเคถึงแล้วอันนี้เป็น อะไรบิบิลรูทเหรอ อ๋อนี่เป็นบิลรูท อ๋ออันนี้บิลรูทซีด โอเค จะมา ไอ้ part นั้นมัน เอ บี ซี เอ ไม่ใช่ เอ บี ซี ดิไอ้โกเลมมันตีผมอะ ยังไม่ได้ลืมไป อ่ะปลูกให้เขาสักหน่อย โอเค ถ้าไม่ค่อยพูดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคหวังว่าไอ้โกเลมมันจะอย่ามาตีอีกนะ มันตีไหม โอเค นี่มีไหม ไม่มีเหรอ คือเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว มีฟาร์มอีกไหม น้ำหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีแค่นี้ อ้าวทำไมนี้ไม่ต่อกันล่ะเออ แต่ มันก็คือไม่มีหรอก ต้องมาขุดหาย โอเค ผมต้องขุดหาเองมั้ง ไงไง โอเค ปึ๊บมานี่ไงมีอีกอันนึงโอเค ถ้าเกิดรอบที่แล้วเสียงเบาก็ขออภัยนะครับผมผม ไม่ได้คิดถึงเรื่องเสียง โอเคเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะ คือผมยังเสียวไอ้เรื่องโกเลมอยู่เลย คือที่ผมหายไปเออเดี๋ยวลืมบอกเลยเรื่องที่ผมหายไปนานที่ผมหายไปประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยคือผมหายไปเล่น เกมนี้ แมปนี้ แล้วผมอ่ะก็ นะโอเค โอเคตอนนี้เราก็ได้เก็บมาได้ประมาณ เจ็ดเมล็ดแล้วนะโอเค โอเคปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ โอเค ถ้ามีดอกไม้แดงด้วยแถวนี้ โอเคสิบเอ็ดเมล็ดไปเดี๋ยวเราไปปลูกต่อกันเลย มามาแล้วโอเค ต่อกันเลย หก ห้าสี่สามสอง โอเคหมดแล้วนะ เดี๋ยวดูซิในบ้านมีเมล็ดเหลืออีกไหม ในบ้านมีอยู่ไหมอันนั้นโอ้เนื้อซอมบี้ เราได้เนื้อซอมบี้มากินด้วย โอเคปุ๊บอ่ะเก็บ ที่มีอันนี้ แต่ ไป รูทอีกสองอัน โอเค มีดินยี่สิบอัน ดินยี่สิบอันนี่คือตอนขุดหรือเปล่า หรืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันไปเดี๋ยวเราเอาดินนี้ไปเก็บกันก่อน อืม โอเค part แรกน่าจะต้องจบแล้วแหละ อันนี้คือมีอะไร แอปเปิลมีหินมีเหล็ก เดี๋ยว part แรกก็น่าจะต้อง จบแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเอ่ออันนี้ต่อนะ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบ ก็ทำมา ประมาณนั้นมั้งไม่รู้คลิปจะสั้นหรือเปล่า ผมไม่ได้ดูเวลานะไหนดูเวลา ยี่สิบเอ็ดนาทีก็โอเค ก็ เออปกติผมจะอัดไปประมาณยี่สิบนาที แต่ยี่สิบนาทีนานกว่าประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดก็โอเคไม่เป็นไรนะตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องจบคลิปกันแล้ว สำหรับนี้ถ้าใครชอบลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อ่านะก็ถ้าผมเล่นผิดพลาดอะไรก็ได้ ไปยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าส่วนฟาร์มก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอาจริงๆนะคุณผู้ชมแบบเนี้ยผมอันเอ้ไม่ใช่ดิคลิปเนี้ยผมอ่ะตัดต่อไปแล้วรอบนึงแต่ว่าทีนี้อันไอโปรแกรมไอแอปที่ผมตัดต่ออย่างเช่น KineMaster นี่แหละอันทีนี้มันเกิดปัญหา bug ครับมันตอนผมกำลัง import คลิปมาอ่ะมันเกิดปัญหามันบอกมันแบบมันเด้งอ่ะนะมันเตือนว่า KineMaster หยุดแล้วผมก็เลยต้องอันน่าจะเกิดปัญหากับโปรเจกต์นั้นผมก็เลยลบโปรเจกต์ทิ้งแล้วก็ต้องมาตัดต่อใหม่ก็ถือว่านานนะประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีไอ้โปรเจกต์นั้นน่ะก็เอ่อนะเดี๋ยวผมขอไปกันนะมีเสียงรบกวนอ่าก็คือแบบตัดต่อประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีแต่มันไม่ได้ก็แบบช่วยกันเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมอ่าคือผมตัดต่อมาสองรอบที่สองอ่ะอ่าสำหรับวันนี้จบคลิปแค่นี้แหละบ๊ายบาย